สวัสดีครับมาดูผลนิเคอิของเช้าวันพฤหัสนะครับ เช้าที่ ยี่สิบ นะครับเหมือนเดิมนะครับนี่จะเป็น สอง ตัวบนนะครับรูดขึ้นลง ยี่สิบสี่ ตัวนะครับ เลขชุดที่ หก ของวันพฤหัสคือเลข ห้าสิบ นะครับ รูดขึ้นลง ยี่สิบสี่ ตัวคือ ห้าสิบบวก ยี่สิบสี่ ได้ เจ็ดสิบสี่ นะครับ ห้าสิบลบ ยี่สิบสี่ ได้ ยี่สิบหก นะครับ เป็นเลขครบครบทั้งหมดทั้งหมดนะครับ คือ สี่สิบเก้า ตัวคือกดตั้งแต่ สองหก สองเจ็ด สองแปด ถึง สี่เก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ นะครับ ครบครบทั้งหมดนะครับ แต่เหมือนเดิมนะครับ ตอนกดในเว็บจริงบางท่านอาจจะสุ่มตัดทิ้งเอาเองได้บ้างนะครับ อันนี้ก็ถูกต่อมาจาก อังคารพุธนะครับ สุ่มตัดทิ้งเอาเองได้นะครับ แต่อย่าตัดตัวที่ถูกออกนะครับ นะครับ เลข ห้าสิบ นะครับ เลขชุดที่สี่ก็ถูกถูกรอบเช้า อันนี้ลงไว้ตั้งแต่เมื่อวานในไลน์กลุ่มแล้วนะครับ ทุ่มสิบเอ็ดนะครับ ก็ถูกรอบเช้านะครับ นะครับ เช้านี้ นี่แค่สองบนเช้าเป็นสี่หกนะครับ ก็ถูกรอบเช้าไปนะครับ โอเคนะครับ ผมขอจบคลิปผลไว้เพียงแค่นี้นะครับเออมันมีนิดนึงครับ คือถ้าเช้าถูกคือหยุดนะครับ เช้าไม่ถูกเบิ้ลทบไปที่รอบบ่ายนะครับ